ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่2ตุลาคม67ลาวพัฒนาออก590489ครับเลขล่างก็ออก04เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาพี่น้องน่าเสียดายอยู่เด้เนาะเลข เสียดายจังไดว่าที่88พะนะพี่น้อง <laughs> วันพุธที่2ตุลาคม2567ลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด5กับ8 5กับ8ก็มา8เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเป็น89นะครับ เอามื้อนี้ก็อาจารย์เพิ่นได้ส่งมาให้แล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาเซียนหยวนเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่า เข้าดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ ที่4ครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8นะครับ ครับจับคู่นะพี่น้องเนาะพ่อแต้มเบิ่งอยู่ <laughs> เบิ่ง15พี่น้อง15 27 37 47นะครับ57 58 78 48นะครับ วันนี้8ชุด8หางพี่น้อง ครับบาดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่37 58 78 48ครับเน้น4หางพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วก็พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มใจเบิ่งนะครับเนาะอาจารย์เพิ่นส่งมาให้พี่น้อง ครับวันศุกร์พี่น้อง วิ่ง7กับ8มาพี่น้อง ครับจับคู่ก็มี15 27 37 47 57 58 78 48เน้น58 78 48 37เนาะพี่น้องเนาะตัวเน้นของอาจารย์เพิ่น นะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาคอยปังๆเด้องวดนี้อาจารย์เลยพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมพี่น้อง กลับตัวนี่พ่อแต้มเน้นย้ำทุกอาจารย์นะพี่น้องเด้ออย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ เอาวันศุกร์ที่4ตุลาคม2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด7กับ8ครับส่วนตัวบนเน้นกัน15 27 47 57 4หางบนเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ความเจ็บใจได้ความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม